วันนี้ถ้าคุณระบายสีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้าครับบลูหรือเปล่า
สีฟ้า
อืม นี่ดูป้าระบายดิ ป้าระบายจะเสร็จแล้วนะ
เจ็ดแล้ว
ไหนเอาสีอะไรอีกไหม
ไม่ไม่เจ็ด
เออยังมีเตียงอยู่นะ
เจ็ด เจ็ด มีเตียงอยู่ไหน
อืม แล้วคุณจะไม่ระบายเตียงเลย เอาสีอื่นไหมเตียงอ่ะ
อืม
เอาสีชมพูไหมครับ เอาไหม
ได้จังเลยอ่ะ
ยากอะครับ
ได้อ่ะ
แล้วก็สีอื่นไหม
ไม่เอาสีอื่น
อ๋องั้นเก็บฝาก่อนปิดฝา
ไม่ไม่บายเขียว
เราจะเล่นอะไรอ่ะ
เล่นรถกันไหมอ่ะ เล่นรถกันได้กันไหมอ่ะ
รถอันไหนครับ
รถตอนนี้ได้ไหมอ่ะ
เล่น
นี่รถตอนนี้ว่านะ
อ๋อเหรอ อ่ะงั้นเราเก็บก่อน เก็บหนังสือก่อน มา โอเคงั้นเล่นเล่นบนโต๊ะนี้มา
บู อัปปะเจนสี
อืม
ส้มจุนเจนสี ฟ้า
สีอะไรคะนั้นอ่ะ
สีฟ้า
สีเขียว
สี
กรีน แล้วคุณนั่งตรงนู้นดิ มา มาแล้วคุณนั่งตรงนี้นั่งนี้นั่งนี้
หา
อืม อืม มีงูด้วยนะเอางูเปล่าเล่นเปล่า
อืม
เดี๋ยวป้าเปิดก่อน
เออจีจีจี
มาเร็วมาเร็วเฮ้ยเฮ้ยแต่ละคนหยิบก้อนหนึ่งแล้ว อ่ะป้าหยิบก้อนหนึ่งนะ เฮ้ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
จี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 
เอาใหม่เร็วเอาใหม่เร็วเฮ้ยงูมาแล้วคุณ เฮ้ยเอาหยิบมั่ง เฮ้ยเฮ้ย
บูบู บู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  บู
นี่มีท้อเลยนะ
ไหนจอ
นู่นอะ ใช่เปล่า มานั่งเร็ว
ก็จะ รอดแบบนี้อ่ะ อ่ะ ตูด ตูดมีจนดู จ้า ตูดตูดตูดมีจนรออยู่ จ้า
มีฮักมาด้วยนี่แน่
อาจจะไม่ใหญ่ อาจจะไม่ใหญ่ ไปหา ไปหายอจบ ไปไปหานี่จบ จะรู้จุนเจอได้ไหมนะ อาจจะมือ
รถตำรวจด้วย
ไอ้จะอยู่กับบ้า ได้เลยยิง จ้า จ้า อะ
อืม
หาเป็นไงได้ ไหนคุณดูตัว
นี่ไง
มีรถกันยืน อุ้ย อ้ว อ้วอ้ว
สนุกไหม
อ้ว บูอ้ว
อ้าวมันไม่เละอย่างนั้นนะ
ก็ ไม่จ่าย
บ้าเหมือนบ้าเห็นไอรอนแมนนะ
ไหนเรื่อง
นู่นไง ใช่ป่ะ
นอนหนุน
เอานอนอยู่อ่ะ ใช่เปล่า
ใช่ บ้านนี้
โอ้โห
บ้านเป็นจะไม่ใหญ่ จ้า จ้า
ใครชนะ
บู
ใครชนะ
โจจนะ
โอ้โหเย่
เย้
มันมีฮักด้วย
เย้
มีฮักด้วยนะ
ตุง ตุง ฮัดนอนฮัดกินข้าวเสร็จแล้วนอน ฮัดจี
อ้าวทอล้มเลย ทอล้มตึงเลย
<laughs>
พาทอไปโรงพยาบาลเร็ว
มีรถหมา
มารถมาแล้ว อ่ามาอีกคันหนึ่ง
บุญมีจานุนบุญมีจานุน
โอ้โหมีกี่คันเนี่ย
ห้าจัน
โอ้โหนับยังอ่ะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
โอ้โหห้าคันเลยเหรอะครับ
มีรถ มีรถโต รถโตอยู่
รถทอทอขี่คันไหน
ที่ตอนนี้
อืม
หัวจิ้ม คุณว่าโดย หัวจิ้ม รถ
อ้าวร่วงลงไปเลยไหนร่วงตรงไหน
หัวจิ้ม
อ้าวลงไปนอนข้างล่างเลย
หาด้วย วิจอ วะบุมอัว ยี่จอ บุมอัว บุมอัว อามีจนเดอยู่ บีบีจีจอ บีบีจีจอ บีบีบีจอ
อ้าว
บีบีจอ
คว่ำหมดเลยรถ
บีบีจอ
อืมเรียงกันหมดเลยอะ
บุมอัว นี่
มีรถแมนด้วยเหรอ
แมงตัวใหญ่
อืม
หัว หัวจิ้ม
หัวทิ่มเลยเหรอ
เย้ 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 เย้
อ้าว
ฮัดเว อายอายด้วยจะด้วยฮัด ฮัด ฮัดด้วยด้วยอายอาย
อ้าว ไอรอนแมนตายเลย
จะช่วยรถเมล์ดู ว่า อาจารย์เรียนอืม
อ้าวโดนงูกินเลยดู
อำน้ำ
ฮักโดนงูกินเลย
น้ำน้ำน้ำ จ้า อ้ว อ้วจิ้มจี
อ่าจบยัง
จบแล้ว
อ่าบ๊ายบาย